สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูแนวข้อสอบที่เป็นการจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์นะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือรูปหวีเนาะคือผิดนั่นเองนะคะ พิชินิดาคือหวี คำว่าชินตัวนี้จริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้นะคะ จะใช้คำว่าชินบาลมากกว่า แปลว่ารองเท้านะคะ ชินเฉยๆไม่ค่อยใช้เนาะ คอลคือกระจกนะคะ กระจกสองหน้าเนาะ โมจาคือหมวกนะคะ มาดูข้อต่อมาอันนี้เป็นรูปแอปเปิลเนาะคำว่าแอปเปิลภาษาเกาหลีเรียกว่าซากวานะคะ ส่วนกริยาซากวาฮาดาหมายถึงขอโทษก็ได้นะคะ พวกนี้ทั้งหมดเลยนะเป็นผลไม้นะคะ เรียกว่าควาย มาดูข้ออื่นกันเนาะ 딸기หมายถึงสตรอเบอรี่ 포도คือองุ่น และข้อสี่ 수박คือแตงโมนะคะ ข้อ หกสิบเอ็ด เนาะ อันนี้เป็นรูปไฟฉายนะคะ คำว่าไฟฉายเรียกว่าซนชอนดึง ตอบข้อสองเนาะ คำว่าโซนรากศัพท์คือมืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็คำว่าดึงพวกนี้หมายถึงไฟนะคะ ข้อหนึ่ง ฮยองกวางดึงหมายถึงหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์หลอดไฟเรืองแสงอะนะคะ หรือหลอดไฟนีออนที่คนไทยใช้กันเนาะ ข้อสามนะคะ ซอนพุงกีคือพัดลม ข้อสี่ เคซันกีคือเครื่องคิดเลขนะคะ คำว่าเคซันมาจากกริยาที่ชื่อว่าเคซันฮาดาหมายถึงคำนวณนะคะ พวกคี คีกี คีเก พวกนี้หมายถึงเครื่อง เครื่องที่เราใช้ในการคำนวณก็คือเครื่องคิดเลขนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ หกสิบสอง อันนี้เป็นรูปอ่างที่เราใช้ล้างมือล้างหน้านะ ตอบข้อสี่นะคะ เซซุเทอา คำว่าเซรากศัพท์ฮันจาตัวจีนนะคะ หมายถึงการล้าง คำว่าซูนะคะ รากศัพท์ตัวภาษาจีนฮันจาหมายถึงมือ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเอามารวมกันเซซูฮาดาก็เลยแปลตรงๆจะแปลว่าล้างมือ แต่คนเกาหลีเนี่ยจะใช้ในความหมายของล้างมือแล้วก็ล้างหน้าด้วยนะคะ แต่ถ้าเราจะพูดถึงล้างหน้าจริงๆนะคะ ตัวจีนเขาจะใช้คำว่าเซมยอนฮาดา คำว่า 면ในที่นี้คือหน้านะคะ ในตัวฮันจาภาษาจีน อ่างล้างหน้าก็เลยจะเรียกว่าเซมยอนแด แทยาในที่นี้นะคะ หมายถึงพวกอ่างกะละมังอย่างเงี้ยนะคะ เซซุทยาก็เลยแปลตรงตัวเป็นอ่างล้างมือล้างหน้าแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ได้อ่างที่เป็นซิงค์นะ อันนี้คือจะเป็นซิงค์แบบแบบในห้องน้ำอ่ะนะคะ ที่เราใช้ล้างมือล้างหน้าที่เป็นซิงค์มีก๊อกอ่ะนะคะ เซซุทยาจะเป็นแบบภาพแบบนี้นะคะ ในข้อสี่ที่เป็นกะละมังแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ อุยจาแปลว่าเก้าอี้ ข้อสอง พากุนีหมายถึงตะกร้า ข้อสาม พีนิลบงทู พีนิลคือภาษาอังกฤษเนาะ ไวนิลอะนะคะ พงทูก็คือถุงก็คือถุงพลาสติกถุงไวนิลอย่างเงี้ยนะคะ ข้อควรระวังนะคะ คำว่าอุยจา แปลว่าเก้าอี้ แล้วก็จะมีคำว่าอุยซาที่แปลว่าหมออันนี้หลายคนจะสับสนบ่อยเนาะจำไปเนาะอุยจาเก้าอี้อุยซาหมอนะคะ ภาพสุดท้ายของวันนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปแตงโม จริงๆ เมื่อกี้เราดูไปแล้วครบทุกคำเลยเนาะคำว่าแตงโมคือสุบักนะคะ ถ้าสลับกันนะผักซูนะคะ หมายถึงการปรบมือนะโพโดองุ่นซากวาแอปเปิลเราดูไปแล้วเนาะซากวาฮาดาใส่ฮาดาเข้าไปเป็นกริยาก็ได้นะคะ ขอโทษจำได้เนาะ딸기คือสตรอเบอรี่นะคะ พวกนี้ทั้งหมดเรียกว่า과일เป็นผลไม้ ส่วนผักจะเรียกว่า야채หรือ채소ก็ได้นะคะ พวกนี้จะเป็นผัก